สวัสดีครับทุกท่านพบกับเซลตั้มที่นิสสัน Ch.Erawan นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมเจ้านิสสันนาวาร่ารุ่น Pro 2X นะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ตัวรถจะมีจุดเด่นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีความสวยงามยังไงบ้าง เดี๋ยวตั้มจะพาทุกท่านไปชมนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับนิสสัน Navara Pro 2X คันนี้ของเรานะครับ โปรโมชั่น ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.69 นะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการส่วนลดนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับส่วนลดด้วยนะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง 90,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็มีของแถมให้ครบ ถ้าสนใจยังไงก็อย่าลืมติดต่อเซลตั้มมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าวันนี้เซลตั้มขอบคุณครับ สวัสดีครับ